สวัสดีครับ ผมกล้วยเบสคาร์ออโต้นะฮะวันนี้น้องกล้วยจะพามาดูมาชมวิธีการที่เราดูแลรักษารถเพื่อคุณเท่านั้นครับ ครับผมมาดูกันเลยครับนี่พี่นาของเราเนี่ยเองฮะช่างใหญ่ของเราเป็นไงฮะ วอร์มรถดูแลแบตทุกอย่างทำทุกอย่างครับ เพื่อคุณจริงๆบอกเลย วอร์มรถสตาร์ทรถดูฮะ นี่แค่ส่วนหนึ่งนะไม่ถึงร้อยคันนะบอกให้สามสาขามีรถมากกว่าห้าร้อยคันนะฮะดูฮะ ดูแลเอาใจใส่เรื่องแบตเตอรี่ดูฮะ เรื่องแบตเตอรี่เรื่องเครื่องยนต์สภาพความสะอาดทุกอย่างอะดีกว่าเอาง่ายๆดีกว่า ทุกอย่างดูแลให้ทุกอย่างเลยเป็นไงฮะ เราใส่ใจเพื่อคุณจริง ๆ เพื่อ ผมบอกเลยเวลาพี่เอาไปใช้รถต้องสตาร์ททุกวันนะครับ นี่คุณพี่ช่างเรา ผมบอกเลยนะรถอ่ะต้องสตาร์ทเครื่องยนต์ทุกวันจะใช้ไม่ใช้รถต้องติดทุกวัน ผมบอกเลยนะ อันนี้เป็นความรู้เล็กน้อยนะครับรถรถยนต์เนี่ย จะใช้นานใช้ทนเนี่ยต้องสตาร์ททุกวันฮะผมบอกเลย ถึงจะไม่ขับก็ต้องติดทุกวัน เพื่อคุณจริง ๆ ครับ เราทำเพื่อคุณจริง ๆ ดูเลย รถทุกคันทำให้หมดวอร์มให้หมดเป็นไงฮะ มั่นใจได้ครับว่ารถเรามีคุณภาพดี เรารักษาดูแลให้อย่างดี ครับเป็นไงฮะ การดูแลเอาใจใส่ของเราเป็นไงฮะกล้วยบอกเลยว่า ออกรถกับเรานะฮะไม่ยากเลย ทำเรื่องจอง จัดไฟแนนซ์เครดิตดีฮะสามวัน รับรถเลย หรือจะเอาจริงถ้าต้องการใช้รถจริงวันเดียวได้แล้วพี่ลูกค้ากล้วยหลายท่านเลย ออกรถวันเดียว เช็คเครดิตวันเดียวครับ บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลย บอกเลยฮะ ออกรถกับเราไม่ยากครับ ทุกธนาคารเป็นเครือข่ายของเบสคาร์ออโต้ทั้งหมดน้องกล้วยบอกเลยนะ ยินดีรับใช้ครับ ให้ความสะดวก ผมบอกให้ไม่ว่าจะอาชีพไหนออกได้หมดครับ ออกกับเราออกง่ายครับทุกอาชีพ ไม่ว่าอาชีพไหนออกง่ายๆ ใครๆก็ซื้อได้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ